สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้อง ก็สิมาบอกเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยนะคะ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องนะคะว่าอีหลาน้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ พี่น้องถือว่าเป็นช่วงปิดวง นะคะ และที่สำคัญก็คือได้รับข่าวดีนะคะ พี่น้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ไป ยก คู่หรือว่าไปขอ เป็นลูกศิษย์กับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ พี่น้องก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับสุผู้สุคนนะคะ พี่น้อง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะพี่น้องนะในว่าที่สุดว่าอีหลาน้อยได้ไปยกคู่นะคะ ขอเป็นศิษย์ อาจารย์บิ๊กนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ได้ทำการไปเริ่มซ้อมแล้วพี่น้องนะคะไอ้เพ่นเองก็ได้แต่คิดว่าส่งกำลังใจให้อีหลาน้อยนะคะ พี่น้องอีหลาน้อยเองก็เคยได้เรียนกับอาจารย์ครู่ตั้มมาก่อนแล้วแม่นบ่คะครู่ตั้มเองก็บอกว่าอีหลาน้อยได้เรียนนำเพิ่นเอิ้นเป็นยกเนาะพี่น้องเนาะความหมายก็คือเพิ่นว่าเรียนเป็นยกอีหลาน้อยเรียนกับครู่ตั้มแล้วยกหนึ่งกำลังสิต่อยกสองนะคะอีหลาน้อยก็ได้มา เข้างานทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนก็เลยบ่ทันได้เรียนต่อแต่คิดว่าคงจะไปต่อกับครูบิ๊กนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นนิมิตอันดีเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยเองก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของการที่จะเพิ่มเติมความรู้แม่นว่าพี่น้อง ด้วยครูบิ๊กเพิ่นมีความรู้หลายด้านนะคะเพิ่นรู้จักศาสตร์จักศิลป์หลายอย่างบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของลำเรื่องราวของโอวาทศิลป์เพิ่นครบนะคะ พี่น้องก็ได้ตั้งแต่ว่าภาวนาให้อีหลาน้อยได้ความรู้จาก ซอยกันนะคะ พี่น้องต้องซอยอีหลาน้อยเนาะส่งเสริมนะคะ พี่น้องให้เพิ่นได้มอบ ความรู้ที่เพิ่นมีให้กับอีหลาน้อยให้ได้หลายที่สุดนะคะอีหลาน้อยเฮาก็เก่งพร้อมรับน้อมรับทุกเรื่องนะคะ อันนี้บอกได้ว่าเป็นกำลังใจให้ลูกเนาะแม่นบ่คะพี่น้อง ที่สุดแล้วก็คืออีหลาน้อยได้ไปพบพ่อกับครูบิ๊กแล้วก็คือมื้อวานนี้นะคะ พี่น้อง ถือว่าเป็นมื้อแรกนะคะ ได้มีการไปร่ำไปเรียน นะคะ และแน่นอนที่สุดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในมื้อทั้งหน้า นั่นก็คือเพิ่นมีเรื่องเล่าวของลำเรื่องต่อก่อนเนาะพี่น้องของแต่ละวงนะคะสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลำเรื่องต่อกลอนสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีเรื่องอยู่เพิ่นสิใส่เพิ่นสิเล่นเรื่อง สะ แก้วหน้าม้านะคะ พี่น้อง ถ้าเรื่องเล่าของแก้วหน้าม้านะคะ พี่น้องก็เลยมาลุ้นกันว่าอีหลาน้อยสิได้แสดงรับบทใด จะได้แสดงหรือไม่ประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง ก็มาลุ้นกันไปนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆอีหลาน้อยได้มารับรู้เรียน เรื่องเล่าของหมอกลอนร้องกลอนลำกับครูบิ๊กนะคะ พี่น้อง ก็อยากจะให้อีหลาน้อยได้ อีหลาน้อยเองก็อยากจะให้บอกว่าฮู้ก็ฮู้ให้มันจริงซะอะไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องเล่าวที่น่าชื่นชมยินดีนะคะสำหรับลูก เอิ้นว่าต้องบอกว่าเป็นลูกสาวแห่งชาตินะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือถือว่าเป็นลูกของพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ และที่สำคัญก็คืออีหลาน้อยได้มีการเริ่มจะเรียนก็คงจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลนี้นะคะ แต่สำหรับวันที่ 13 นะคะ ที่สิฮอดนี่นะคะก็มาลุ้นว่าอีหลาน้อยสิได้รับบทใดหรือไม่นะคะ และก็ได้ยินว่าสิมีกีฬาบอกได้อพี่น้อง เพิ่นสิมีการแข่งกีฬากันพร้อมนะคะ พี่น้องบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเรื่องราวของกีฬาสีว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ ในวันที่ 13 ที่สิฮอดนี่แหละนะคะ พี่น้องก็สิได้ฮู้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้มาพูดคุยให้พี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆได้รับรู้รับฟังนะคะ หากท่านใดเข้ามารับฟังนะคะ พี่น้อง หากว่ามีอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดกับการที่อีหลาน้อยได้ไปเรียนกับครูบิ๊กนะคะ แต่ก็บ่ได้หมายความว่าบ่ได้เว้าถึงครูตั้มเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยเองก็เคยได้ไปอยู่กับครูตั้มได้ไปเรียนนะคะ เอิ้นว่าจุดกำเนิดของอีหลาน้อยก็คือมาจากครูตั้มนะคะ มีพื้นฐานนะคะ เอาจังใดก็ท่านใดที่เขามารับชมนะคะ พี่น้องก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ พี่น้องแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะหากท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นอันใดประการใด หรือว่าท่านใดอยากจะส่งกำลังแรงใจกับอีหลาน้อย หรือท่านขอบบุญขอบคุณกับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อที่เขามารับชมนะคะหากท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องส่วนท้ายคลิปนะคะ กดติดตามให้กับทางช่องนี่ค่ะเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ พี่น้องและที่สำคัญก็คือท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไปจนถึงท้ายคลิปนะคะบอสโจเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะ พี่น้องได้ฝากช่องให้กับแอดเพนก็ขอขอบคุณนะคะ ในความกรุณาของเพิ่นทั้งสองคนนะคะได้ฝากช่องให้กับช่องน้อยๆนะคะ ของแอดเพนนี่แหละนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆ สู้ผู้สู้คนค่ะ สวัสดีค่ะ
เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไปยองบ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้อง คือฮักเป็นฮัก เลขผัดมาออกต่อกาบอ้ายมีคนใหม่แบบบ่งึดกันคักอ้ายแค่มาตัวให้ฮัก ได้ใจแล้วอ้ายก็แซวหนี้ หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำ ใจถือกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองนี้ ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุกันคักโพดอายก็ได้หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้คิดน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุนตี อายละปิดผ้ากังอย่างนี้โอ้ ย ทิมน้องสายขอบคุณค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ